สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ เทรด Forex เทรด Forex เสมือนทำธุรกิจนะครับ รอรวยให้เป็น เป็น mindset ของการนะครับ รอให้เป็นเย็นให้ได้ รอให้เรามีแต้มต่อ เราถึงจะนะครับ เทรด Forex นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เราพิจารณาได้จากต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมองว่านะครับทองคำนะครับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับน่าจะมีการปรับตัวลงมาที่ สามสองเก้าห้า นะครับจนถึง สามสองแปดหนึ่ง นะครับ ปรากฏว่าราคาลงมาต่ำสุดก็คือ สามสองแปดแปด นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในกรอบราคาที่กำหนดไว้นะครับ โดยที่นะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับในส่วนของเมื่อวานนะครับ ในส่วนของเมื่อวานก็ส่วนตัวนะครับได้มองในส่วนของแท่งสองแท่งนี้ไว้นะครับว่านะครับราคาน่าจะลงมาเบรกตรงนี้นะครับ break demand ตรงนี้ลงมานะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับเบรกลงมาแล้วก็นะครับสองแท่งนี้นะครับมองว่าจะเอาอยู่นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าถ้าเรานะครับใช้ Fibo ในการวาดนะครับเราตีเส้น Fibo นะครับเราก็จะพอทราบว่าอ๋อนะครับในโซนเนี้ยนะครับเป็นโซนที่เราสามารถที่จะใช้ Divergence นะครับในการเข้าเทรดนะครับคู่นี้ได้นะครับ ซึ่งนะครับราคาลงมาที่นะครับโซน Divergence นะครับโซน Divergence นะครับแล้วก็ในส่วนของการกำหนด position นะครับก็คือ long position ได้นะครับในโซนของหนึ่งหกหนึ่ง จนถึง สองร้อย อย่างเงี้ยก็ลงมาที่โซน หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ หนึ่งหกหนึ่ง ซึ่งนะครับราคาก็ได้ปรับตัวขึ้นไป สามพัน กว่าจุดนะครับ อันนี้ก็เทรด setup ตรงนี้ก็ถือว่าจบนะครับในโซนของการกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ เราวางแผนไว้ถ้าราคาลงมาตามที่เราวางแผนไว้เราก็สามารถเข้าเทรดได้ แต่ณตอนนี้นะครับอิทธิพลของขาลงนะครับยังมีแรงอยู่นะครับ ก็เลยเราจะไปกำหนดเทรด setup ใน time frame เล็กๆนะครับ โดยที่เราจะเข้าเทรดใน time frame เล็กเหมือนกันนะครับปรับตัวขึ้นมา สามพัน กว่าจุดก็อาจจะมีการย่อลงไปนะครับซึ่งการย่อตัวลงไปนั้นนะครับเมื่อกี้นะครับราคาอยู่ระดับนี้นะครับ ถ้าย่อลงไปอีกสักแปดร้อย จุดอย่างเงี้ยเราก็สามารถเทรดกำไรสั้นๆได้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดู นะครับ trade setup ถ้าเรากำหนดโดยใช้นะครับ เอ็ม สามสิบ เนี่ยนะครับเป็น higher time frame เราก็สามารถไปเทรดที่ เอ็ม สิบห้า หรือ เอ็ม ห้า นะครับถ้าห่างกัน ห้า ต่อ หนึ่ง หรือ หก ต่อ หนึ่ง เนี่ยครับก็คือเราเอา สามสิบ หาร ห้า นาทีเนี่ยนะครับมันก็จะได้อัตรา หนึ่ง ต่อ หก นะครับ หนึ่ง ต่อ หก อันนี้ก็โอเคอยู่หยวนๆกันนะครับเราจะเทรดใน time frame ห้า นาทีหรือ หนึ่ง นาทีนะครับเราก็ไปดูใน ห้า นาทีก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเข้าเทรดใน time frame ห้า นาทีนะครับเราจะใช้กลยุทธ์อะไรนะครับในเมื่อ higher time frame เป็น สามสิบ นาที ผมมองว่าเราสามารถใช้กลยุทธ์นะครับ value zone ได้นะครับก็คือเมื่อราคาเนี่ยนะครับมัน break ขึ้นไปนะครับที่เส้น ห้าสิบ เส้น หนึ่งร้อย นะครับเส้น สองร้อย อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะรอให้ราคาเนี่ยกลับเข้ามาภายใต้นะครับข้างล่างเส้น ห้าสิบ อย่างเงี้ยเส้น หนึ่งร้อย เส้น สองร้อย อย่างเงี้ยเราค่อยเข้า order sell นะครับซึ่งนะครับมันเข้าเกณฑ์เงื่อนไขก็คือราคาเนี่ย break เส้น หนึ่งร้อย ไปแล้วก็ลงมาที่เส้นนะครับภายในเส้น หนึ่งร้อยเนี้ยเราสามารถออก order sell ตรงนี้ได้นะครับณตอนนี้ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับก็คือเราออก order sell ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นการเทรดระยะสั้นนะครับแค่ไม่นานเท่าไหร่นะครับโดยที่เรานะครับมีเป้าหมายอยู่สองขยักนะครับก็คือโซนที่ทำลูกศรโซนนี้นะครับแล้วก็โซนล่างนะครับ เราจะลองดึงดูนะครับว่าถ้าเราออกออเดอร์ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นกี่ R นะครับ เราลองดึงดูนะครับเราออกออเดอร์ตรงนี้นะครับ เอส แอล ของเราจะอยู่ที่ สักนะครับเรา เอส แอล สักห้าร้อยจุดพอนะครับ เอส แอล สักห้าร้อยจุดนะครับ ถ้าเราดึง cursor มาที่นะครับ แนวรับแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับเราก็ได้ สอง อาร์ นะครับ สอง อาร์ เราเปิดออเดอร์ได้เลยนะครับถ้าข้างล่างจะเป็น ห้า อาร์ นะครับเราเอาเฉพาะข้างบนนี่ก็พอนะครับ สอง อาร์ พอนะครับถ้าใครนะครับมองว่า เอส แอล สักสี่ร้อยจุดเอา ที พี สัก แปดร้อยจุดคือ สอง อาร์ อย่างนี้ก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอาไว้ปลายไส้หรือเอาไว้ที่เส้น อี เอ็ม เอ นะครับหนึ่งร้อยได้เลยนะครับสำหรับ เอส แอล นะครับเพราะว่า อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าราคามันจะมาถึงตรงบริเวณแนวรับนี้ไหมหรือว่าแปดร้อยจุดไหมนะครับเดี๋ยวเราก็มาลุ้นด้วยกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เทรดทองคำอยู่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้เป็นแผนการเทรดแบบสั้นๆนะครับเน้นเก็บกำไรแบบ Sniper Trading นะครับ ตีหัวแล้วเข้าบ้านนะครับ Sniper เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในตลาดตลอดเวลานะครับ เรา ลงมือเทรดเมื่อ เรามีความได้เปรียบนะครับ อันนี้ก็เป็นเทรนด์สั้นๆนะครับ ซึ่งนะครับราคา นะครับที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ เรานะครับ อาจจะพิจารณาว่ามันอาจจะปรับตัวขึ้นไปในอนาคตก็ได้นะครับ อันนี้เราก็เทรดระยะสั้นเอาไม่กี่จุดนะครับ ประมาณ แปดร้อย จุด แปดร้อย จุดนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ยิ่งถ้าใครได้นะครับ อี พี ในระดับ ดีๆ ราคาดีนะครับนะครับ อย่างได้ข้างบนอย่างเงี้ยนะครับ เอส แอล อาจจะแค่ สองร้อย จุดนะครับ เอส แอล สองร้อย จุด เอส แอล สองร้อย จุดมันลงไป หนึ่งพัน นี่ก็ ห้า อาร์ ละนะครับ อาจจะกำหนด อาร์ ที พี สัก สี่ อาร์ อย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ สี่ อาร์ สี่ อาร์ เนี่ยก็คือ แปดร้อย จุดอย่างเงี้ยนะครับ อีกนิดเดียวเองนะครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะ ถึงนะครับ ประมาณ แปดร้อย จุดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ลุ้นแบบสบายๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟัง